สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับสาวสกลละเบอร์ By Norway อีกแล้วจ้าจ้า ผู้เก่าคนเก่า <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อมื้อนี้อยู่ฟาร์มงัวพี่น้องสิมาเบิ่งสิมาเบิ่งการให้หญ้างัว มาเบิ่งเครื่องให้หญ้างัว มาชมนำกันเด้อจ้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาส่งกำลังใจให้สาวสกลละเบอร์ผู้นี้จ้ากราบขอบพระคุณหลายๆเด้อทุกๆการติดตาม ทุกๆคอมเมนต์จ้า ขอบคุณหลายๆ <laughs> สิพาชมบรรยากาศภายในฟาร์ม การให้หญ้า เครื่องให้หญ้า ในฟาร์มงัวจ้า มาชมนำกันเด้อจ้า อย่าลืมฝากกดติดตามกดกระดิ่ง subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจสาวสกลผู้นี้เนี่ยเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า ไปรับชมกันเลยจ้า <laughs> ทำความสะอาดจะเอาหญ้าใส่เครื่อง พาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
มาแม่มาแม่มาแม่ ยุยุยุ
นี่คือก้อนหญ้าเพิ่นที่สิใส่เครื่อง
Her er tusen kilo.
ร้อยกิโล ป้าห่อนี่นี่ร้อยกิโลเด้อพี่น้องเด้อ
Skal hente traktor.
ถ้าเบิ่งเพิ่นสิเอาไปใส่เครื่อง เครื่องให้หญ้างัวเด้อ หญ้านักร้อยกิโลเด้อนี่ เออเพิ่นเอาเครื่อง เอารถมายกหญ้าจ้า นี่ เอาหญ้าใส่เครื่องแล้ว หญ้าร้อยกิโลจ้า สิเอาใส่เครื่องนี่แหละ นี่เอาลงแล้ว เพิ่นสิเอาหญ้าใส่นั้น เครื่องเครื่องปล่อยให้หญ้างัวจ้า นี่พี่น้อง เครื่องปล่อยให้หญ้างัว
For sentrum her når det kommer automatisk og legger henter vindballen.
อ๋อ ยานี่เพิ่นกำลังสิเอาหญ้าไปใส่ ใส่เครื่อง หญ้าร้อยกิโลจ้า ต่อวัวหนึ่งคอก วัวร้อยกว่าตัว หญ้าร้อยกิโล
Kan du komme hit?
อืม เครื่องสตาร์ท
Går du dit?
ยะ นี่สตาร์ทแล้วจ้า เครื่องออกมาแล้ว คอยดูนะคะ นี่เครื่องให้หญ้าวัวจ้า เอาหญ้าใส่ไปแล้ว นี่ ปล่อยหญ้าออกแล้วจ้า นี่ เห็นบ่พี่น้องทันสมัยขนาดเด้อนี่ วัวก็จะออกมากินหญ้า ทันสมัยขนาดพี่น้องเห็นบ่
Og gi til kuene på andre siden.
อ๋อ
Nå gir opp andre siden.
นานให้แล้วกันคืน เป็นใดทันสมัยขนาดพี่น้อง หญ้าหมดพี่น้องหญ้าบดมันก็สิหยุดเองเลยเครื่องมันน่ะ แล้วรถมันก็สิถอยหลังไปเอาหญ้า สะดวกสบายเด้อจ้า เครื่องให้หญ้างัวจ้า หญ้ามันเบิดหญ้ามันเบิดในเครื่องเลย เครื่องมันก็สิดับเองเลยพี่น้อง เห็นบ่ แล้วมันก็สิถอยไปเองของมัน อ่าเห็นบ่มันถอยไปแล้วพี่น้อง เครื่องมันถอยไปเองเลย หญ้าหมดแล้วมันก็ถอยกลับไปเอง ไปเอาหญ้าใส่ใหม่พี่น้อง นี่ถอยขึ้นมาแล้ว
Kom, kom her.
นี่หญ้าเบิดในในกระบะมันก็มาเอาใหม่
Kom her.
นี่ นี่หญ้ามันก็จะไหลไปใส่ กระบะหญ้าเองเลยจ้า โดยอัตโนมัติ
Hele fjøset går på automatikk.
อ๋อ
Alt går å hente, starte og stoppe.
อย่า อ๋อ ใส่เครื่อง ออโตเมติก ทั้งเบิดเลยจ้า การบังคับ หญ้าใส่เครื่องนี่จ้าตั้งไว้เลยออโตเมติก นี่หญ้าเข้าเครื่องหมดแล้ว นี่เต็มแล้ว เห็นบ่พี่น้องสะดวกสบายขนาดเลย นี่ ออโตเมติกทุกอย่าง คนไม่ต้อง นี่ เสร็จแล้ว
Nå går hun der hun stoppa i stad nå.
นี่ อ๋อยะ
Kom her.
นี่เครื่อง มันก็จะไปเองโดยอัตโนมัติจ้า นี่ เห็นไหม น่า นานมันหยุด
Nå starta hun på at å mate på nytt.
มันหยุดตรงนั้นตอนแรก มันก็จะไปหยุดที่เดิมตรงที่หญ้าหมด มันก็จะปล่อยหญ้าตรงที่เดิม อ่ะ ก็จะปล่อยหญ้า ลงมา อันนี้ข้างหลังนะคะ ข้างหลังให้ดูข้างหลัง นี่ เห็นบ่พี่น้องสะดวกสบายขนาดเลย เครื่องให้หญ้า ปล่อยหญ้าแล้ว วัวร้อยตัวร้อยกว่าตัวหญ้าร้อยกิโลพี่น้อง ปล่อยแล้วล่ะ วัวกับพากันกินหญ้า เครื่องก็เข้าไปจอดที่เดิมแล้วจ้า อุ้ย สะดวกสบายขนาดเลยพี่น้อง วัวกับกินหญ้า <laughs> โทษนะเหรอ
อืม
เอาเอา
มันไม่มีที่ให้มันอยู่ไง ก็เลยต้องเอามันออกไป แล้วก็เอาลูกมันไว้
อ๋อ เห็นบ่พี่น้องมันกินหญ้าแซ่บขนาดเนาะ เอาเอาสิกินเสือ งัวน้อยงัวน้อย ไฮไฮ
อายุเท่าไหร่
เอาเอาเอาสิกินผม โมเมนต์หญ้าได้อันนี้ผม
ก็ใส่แล้วสองสาม
เป็นจังใดคะพามาชมเครื่องไถหญ้างัว เสียงงัวฮ้องได้ยินเสียงอยู่วะเป็นจังใดมาชมเครื่องไถหญ้างัวอัตโนมัติอยู่เมืองนอกพี่น้องใช้เครื่องออโตเมติก สบายคนบ่ต้องบ่ต้องมายุ่งเลย เครื่องปล่อยให้หญ้าเอ้ยเครื่องปล่อยหญ้าให้งัว สบายสะดวกสบายอยู่เมืองนอก มักเบิ่งนำอยู่บ่พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด ติดตามกดกระดิ่ง subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจนะเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆผู้ใดเข้ามารับชมคลิปให้ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ไปแล้วจ้า <laughs> ให้งัวกินหญ้า <laughs> ไปแล้วจ้า <laughs>